สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาฮอดบ้านลูกค้าแล้วนะคะ 50 แรงม้าเทอร์โบนะคะ โปรแถม 3 ชิ้นนะคะ แถมใบมีดหน้าซาแถมผานพ่วน ซิมที่6จานมา24นิ้วนะคะ แถมโรตารี่กรีนซิสเต็ม เมตร90โดยช่างเล็กจัดให้นะคะ <laughs> ช่างเล็กจัดให้ ช่างเล็กจัดให้ ใบมีดนาซานะคะ ฐาน CMT ชลบุรีเมืองทอง ค่ะ ราคาตัวรถ 815,000 ค่ะ แถมใบมีด แถมผาน แถมโรตารี่นะคะ มีซิสเต็ม ช่างเล็กสายเดียวค่ะมื้อนี้ อยากรออยากเทเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาขับรถไถจอห์นเดียร์ รอเทแน่นอนค่ะ
เพื่อนกับผู้เก่งกันเลย
นี่ลูกค้า ทดลองการใช้งานนะคะ ตอนนี้ 5050D ค่ะ 50 แรงม้าเทอร์โบ บายช่างเล็กค่ะคนสอนลูกค้า ลูกค้าไม่เคยขับรถไถนะคะ เลย มาสอนหนางานจริงเลยนะคะ นี่ โปรโมชั่นแถม 3 ค่ะ แถมใบมีด แถมผาน แถมโรตารี่ตีดิน ราคาต่อรถ 815,000 ค่ะ ซื้อ 1 แถม 3 ใบมีดนาซา ผาน CMT โรตารี่ กรีนซิสเต็มค่ะ ไถลึกไถจริง สนใจโปรกับเซลจอยโทรมาสอบถามได้นะคะ 0991657257 ค่ะ ขอบคุณค่ะ